สวัสดีอินเจแปนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ปุ่มเลิกงานบ่าย 3ส่วนผัวปุ่มเลิกงานประมาณ4โมงแลงนั่งทาผัวอยู่สวนสาธารณะ
มัน
หลังจากเราเลิกงานเราก็เลยว่าสิพาเราไปซื้อสูทเสียใส่สีขาวข้างในสูทอะนะ เพราะว่าเราบอก2-3มื้อแล้วแหมว่าเราสิซื้อก็สังเกตสังกาอยู่เป็นหยังคือบ่ไปซื้อจักเที่ยบัดนี้ปุ่มก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าผัวบ่ได้ไปนำปุ่ม
สัน
ถ้าปุ่มบ่พาไปซื้อเราก็ต้องสิบ่ไปซื้อ และแล้วสิ่งที่ข่อยสันนิษฐานมันแม่นอีหลีพี่น้อง
ฮิเดะ ถ้าเมียไม่พามาซื้อฮิเดะจะมาซื้อคนเดียวไหมอะ
อืม มากับเมีย ดีใจกว่า เนี่ยเอาสุดนะ
ทำไมฮิเดะอยากมากับเมียน่ะ
ว่า เป็นงานไง
เมียไม่มาด้วยก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไปเที่ยวนะ ไปคนเดียวดีไหม
ไม่
ว่าไป
ไม่อันนี้ซื้อของ
ซื้อของเท่อะไรอ่ะ มีเวลานะมากับเมียนะ
สรุปว่าติดเมียพี่น้อง
ข่อยว่าแล้วเป็นคือจังข่อยสันนิษฐานไว้อีหลีจากซื้อของแล้วแล้วก็พากันมากินอูด้งอากาศเย็นๆหนาวๆจังซี่พลาดอูด้งไปบ่ได้เลยพี่น้องร้านอูด้งส่วนหลายเขาเจ้าสิเฮ็ดเส้นสดเองเลยเฮ็ดสดๆนวดสดๆเฮ็ดกับหม้อแล้วอูด้งก็สิมีหลายแบบนำเด้พี่น้องแบบเย็นแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำก็สิมีอูด้งหลายอย่างบางหม่องก็มีอูด้งแกงกะหรี่ก็สิใส่น้ำซุปแกงกะหรี่ราดแล้วก็หลังจากสั่งพนักงานแล้วแล้วพนักงานเขาเจ้าก็สิเอาเส้นให้หม่องนี้เขาเจ้ายังบ่ทันได้เอาน้ำซุปให้เที่ยดิพี่น้อง
หลัง ตัก อยู่ แล้ว มีแบ่ง แล้ว แล้ว ให้
หลังจากที่ได้เส้นแล้วเฮาก็มาตักเอาท็อปปิ้งทอดนั่นทอดนี่หั่นล่ะพี่น้องผักทอดแน่ไก่ทอดแน่ปลาหมึกทอดแน่กุ้งทอดแน่แล้วก็สิมีข้าวปั้นนำท็อปปิ้งนี่ก็ถือว่ามีหลายอย่างแต่ละอย่างก็ราคาต่างกันก็อย่างที่เห็นท็อปปิ้งมาแล้วแล้วปุ่มก็มาถาเนื้อที่ปุ่มสั่งอยู่นี่ก็คือน้ำซุปเป็ดน้ำซุปเป็ดใส่ต้นหอมนำพี่น้องเขาเจ้าสักพักเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเขาเจ้าก็สิมาเทใส่ถ้วยให้หลังจากเทใส่ถ้วยให้แล้วเรียบร้อยเขาเจ้าก็สิมาคิดเงินสิคิดค่าท็อปปิ้งนำค่าอูด้งหนานั่นหนานี่ราคาก็สิบ่ซ้ำกันพอคิดเงินจ่ายเงินแล้วแล้วเฮาก็มาตักเอาขี้เหือขี้เหือแบบใดอยากได้แบบใดก็ตักเอาแบบนั้นแนวตักเอาก็สิมีต้นหอมแล้วก็ขี้เหือทอดหั่นล่ะพี่น้อง
ซุ่ม แต่ ตัก อัน ผัก ให้ กัน คิด แล้ว ห่วย
เว้าแล้วแล้วก็ลืมใส่ขิงสับตัวละพี่น้องหลังจากเอาตักขี้เหือแล้วเรียบร้อยมาวางใส่โต๊ะแนวปรุงนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมีแต่บักพริกส่วนน้ำกอกน้ำกินก็บ่หยังดิพี่น้องบริการจัดการเจ้าของเองยามผัวข่อยสิกินแนวกินแต่ละเที่ยยกมือไหว้วับสิกินแล้วเด้อโอ้จะแม่นเพิ่นมารยาทดีสงสัยเคยเข้าค่ายพระพุทธบุตรพระพุทธธรรมจังใดบุ
กระจม แนว
เว้าถึงผู้กินเป็นตาแซ่บก็แม่นผัวข่อยพุ้นละพี่น้อง เป็นตาเขาภาคภูมิใจคัก เว้าถึงข่อยเคยดัดแข้วมาเนาะ ข่อยก็เลยกินซ้า ติดนิสัยกินซ้ามาตั้งแต่ช่วงดัดแข้วพุ้นละพี่น้อง หลังจากกินแล้วแล้วนี่ต้องเอาไปเก็บเองเด้พี่น้อง ซึ่งการเอาไปเก็บเองนี่ รู้สึกว่ามันสิยากกับคนต่างประเทศที่มาใหม่ๆ เพราะบางร้านนี่เฮาต้องเก็บเอง แต่บางร้านนี่เฮาบ่ต้องเก็บเองเลย แต่ร้านอาหารทั่วไปของญี่ปุ่นนี่ส่วนหลายสิต้องเก็บเองเด้ แม้แต่ร้านกาแฟบางหม่องนี่เฮาก็ยังต้องเก็บเอง เว้าถึงปุ้มก็เคยเห็นคือกัน คนต่างประเทศนี่ล่ะไปนั่งกิน ด้วยความว่าบ่ได้ฮู้ธรรมเนียมของญี่ปุ่น กินแล้วแล้วก็วางไว้เทิงโต๊ะ เว้าถึงคนญี่ปุ่นเขาเจ้าบ่เว้าก็ซ่าง แต่เว้าถึงเขาเจ้าก็เหลียวเบิ่งคือเก่า ส่วนข้างในใจเขาเจ้าคิดจั่งใดอันนี้ก็บ่รู้ ทางที่ดีถึงผู้ใดไปเที่ยวญี่ปุ่นเด้อ ยามไปร้านอาหารคาลังหม่อง สังเกตสังกาเบิ่งแน่ว่าโต๊ะข้างๆเขาเจ้าเมี้ยนเองบ่ ถ้าเขาเจ้าเมี้ยนเอง เฮาก็ต้องเมี้ยนคือกัน มันค่อยบ่เสียภาพพจน์เจ้าของดอกพี่น้อง